สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่9ค่ะนะ วันที่9วันดีนะ <laughs> คุณสุก็ไป ตักบาตร พระมา5 รูป <laughs> พระมา5ก็โอเคนะคะ ได้ทำบุญเมื่อวานก็ได้ทำบุญวันนี้ก็ได้ทำบุญนะคะ เก็บเกี่ยวไปเนาะ สุก็เอาบุญมาฝาก FC ทุกท่านนะคะนะ วันนี้คุณสุก็ใส่สีแดงนะคะ ตัดมาเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ พอดีคุณสุ ไปเอาถุงผ้าถุงให้พี่เบน <laughs> เร่งงานผ้าถุงให้พี่เบนค่ะเพราะพี่เบนก็จะไปสิงคโปร์ก็เลยไป เอาเองนะคะ ไปเอาเอง ไปบ้านนาดเองก็เลยตัดให้ตัวเองมาตัวหนึ่งนะคะ สีแดงตามสัญญาว่าจะใส่สีแดงให้ชมนะคะ เชียงใหม่ขิดหรือว่าเชียงใหม่ ผ้าฝ้ายเชียงใหม่เหล่านะคะ งานนี้เป็นงานที่สุคิดว่าสวยแต่จีมันกระตุกหน่อยก็คือไม่ถึงกับว่า เนียบเพราะว่าราคาเขาหลักร้อยนะในเพจเขาขาย199นะคะคุณสุก็เข้าไปดูว่าเขาก็ขายได้แต่เราขาย150ยังเหลืออยู่แต่ไม่หมดนะคะ <laughs> เหลืออยู่นิดหน่อยแต่ไม่เยอะแล้วขาดไม่เยอะแล้วนะคะนะ ใส่ก็สวยนะคะ สวยเพราะนางมีสีเรียบและมีเชิง วันนี้คุณสุใส่เสื้อภูไทยนะคะ ใส่เสื้อภูไทยเนาะคอจีนใส่ขิดภูไทยคนไหนจะใส่ขิดเพิ่ม300บาทนะคะ ส่วนเสื้อปกติ250บาทนะคะนะ โอเค ตอนนี้แต่ถ้าไม่ใส่ขิดก็ใส่สีสีก็สวยนะคะ มีคอกลมกับคอจีนสั่งได้เลยนะคะ280บาท XXL นะคะ ไซส์นี้ XXL นะคะนะ ถ้าเป็นไซส์ปกติเรา XL XXL 280 ถ้าเป็นไซส์ L M S นะคะ250บาทนะคะ ถ้าเพิ่มขิดก็ เพิ่ม300บาทก็เป็น500เท่าไหร่คะ550บาทนะคะนะ ถ้าเพิ่มถักนะคะ250ถ้าเป็น XL เพิ่ม300บาทก็เท่ากันนะคะนะเพิ่มอีกนิดหน่อย <laughs> เพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะถ้าเป็นงานถักเนาะถักดอกมะลิถักลายไหนก็ได้ลายพัดก็ได้นะคะลายไหนก็ได้เนาะโอเค โอ้ยพูดเร็วไป <laughs> พูดเร็วไปนะคะพูดเร็วไปก็หายใจบ่ทันเหมือนเขาว่าเนาะคุณสุก็ติดนิสัยพูดเร็วนะคะพอได้พูดก็ไล่ไปไล่ไปมั่วตัวไปนะคะนะ วันนี้เมื่อวานนี้คุณสุไป กรมราไสยนะคะ ไปวัดก่อนวัดเฉลิมทุ่งสว่างเสร็จก็ถวายน้ำถวายปัจจัยใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็ไป กราบพระธาตุยาคูนะคะโอ้กลับมาก็โอ้โหน่าดูเหมือนกันนะคะคุณสุจะกลับมาคุณสุยังไปนู่นต่อนะคะอเมซอน โต้รุ่งนะคะ ไปนั่งถักได้หน่อยหนึ่งก็ กลับ มา จิตเซนลอยเปิดแอร์นอนเลย พี่ต้อยคนที่เขาเป็นมะเร็งเขาเลยบอกว่าน้องวันนี้ดูไม่ดีโอ้โหเมื่อวานเล่นสมบุกสมบันขนาดนั้นวันนี้ก็ต้องดูให้ดีนะ ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะเพราะเราอยู่กับเขานานแล้ว นะเราอยู่กับเขานานแล้วแต่วันนี้ยังไม่ได้ทานยาเลยทานยาเดี๋ยวกลัวเวียนหัวก็เลยจะทานทีหลังหลังจากไลฟ์เสร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะรู้สึกยามันแรง <laughs> ยากดภูมินี่แรงนะคะแรงกินลงไปแล้วโอ้โหนะบ้านหมุนขนาดหนึ่งนะ เวียนหัวมันจะอาเจียนนะคะนะโอเค คนไหนจะรับหนังสือยัง นะคะ180 บาทนะคะ600 ลายนะคะ600 ลายนะคนไหนรับก็ลองไปทำ ไปแกะลาย <laughs> แกะลายหลายๆลายทำดอกหลายๆดอก มาชมกันนะคะได้เล่มเดียวได้600 ลาย <laughs> 600 ลายแล้วก็ <coughs> หนังสือถักเสื้อก็ โอเคนะคะก็ลองดูก็มีหลายลายที่เราดอกชัยพฤกษ์อันนี้ดอกชัยพฤกษ์นะคะ ก็ลองทักไป นี่ดอกกระเจี๊ยบที่สุให้พี่บัวพันธ์แกะขึ้นมาตอนแรกนะคะแล้วก็ ถนอมเขาก็มาทำ มุมเป็นกระเจี๊ยบประยุกต์นะคะก็อันนี้ก็เท่ากันค่ะนะคะ180 บาทลูกว่าให้ขาย180 บาทเท่ากันนะจะได้จบ <laughs> และขาดทุนอีก <laughs> ทำมา144มาขาย150ใช่ไหม ได้กำไร6 บาทค่าน้ำมันไปกลับไม่ได้ <laughs> ลูกว่าให้โอ้ยเนาะโอเคมาดูเสื้อคุณสุนะคะ คุณสุก็เจ็บแขนนิดๆนี่ค่ะที่สายตอนนี้10 โมงนะคะ11 โมงเพราะอะไร <laughs> เจ็บชายเพิ่งเสร็จค่ะนะคะ คุณสุดีไซน์ลายใหม่นะคะ ก็พอนางยาวแล้วก็ไม่ต้องทำเจสรนางเยอะนะคะนางจะมีช่องว่างเห็นไหมคะ นางจะกิ้งเดี๋ยวสุจะทำแขนอีกนะคะแขนเหล็กก็น่าจะสวยนะคะนะเหลือแขนนะคะเดี๋ยวจะเอาไปด้วยวันนี้ นะคะจะแขนนะคะ สวยมาก <laughs> รู้สึกจะยาว22 23นะ22 23นะคะนะอันนี้อก39นะคะคนในอก39 40นะคะซื้อได้เลยนะคะสวยๆคุณสุกำลังจะทำแขนนะคะกำลังจะทำแขนนะคะเดี๋ยวคุณสุทำแขนแบบนี้ค่ะ เป็นลายใหม่คุณสุคิด เมื่อคืนนะคะคิดเมื่อคืนนะคะคิดเมื่อคืนนะคะสวยมากเลยแล้วก็จะถ่วงเดี๋ยวทำแขนเสร็จก็นะคะ2,200นะคะคนไหนจะรับก็ทักได้เลยนะคะโอเค ส่วนของพี่นวลจันทร์คุณสุจะส่งวันนี้นะคะต้องขอโทษที่นานเพราะว่าคุณสุไปรื้อคอค่ะ <laughs> ไปรื้อคอทำใหม่นะคะคุณสุใส่เป็นเกสรคุณสุใส่เป็นพัดแล้วก็ทำเกสรขึ้นมาให้มัน balance นะคะ เนี่ย balance กับแขนนะคะ balance กับชายเพราะว่าอะไรคุณสุดูแล้วมันเป็น ลังๆสุก็เลยรื้อใหม่หมดเลย รื้อออกหมดเดินเสื้อใหม่รื้อซับสอยซับใหม่ <laughs> ทุกอย่างทำใหม่หมดเลยนะคะเพราะว่าคุณสุใส่แล้วคุณสุจะรู้ว่า มันโอหรือไม่โอนะคะ คุณสุก็เดินโซ่ใหม่ใส่พัดเสร็จแล้วก็ใส่เกสรเข้าไปให้มัน balance หมดทั้งตัวนะคะเดี๋ยวนี้ส่งให้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้ดังใจก็ไม่อยากส่ง <laughs> ใส่แล้วก็มันขะแม่งขะแม่งนะคะขะแม่งขะแม่งก็เลยต้องดีไซน์ตัวเองใหม่วันนี้ใส่ดอกยี่โถ พอดีคุณสุไม่ได้เหน็บดอกไม้หลายวันก็เห็นดอกยี่โถก็บานเยอะด้วยช่วงนี้เริ่ม คือเริ่มบานคือดอกยี่โถเวลาเหน็บข้างหูเขาจะหอม มากเลยค่ะนะโอเควันนี้คุณสุก็จะ พูดด้วยผ้าถุง ผ้าถุงเชียงใหม่นะคะเป็นผ้าฝ้าย 100% นะคะเชียงใหม่ขิดนะคะดินเขาสวยมากเห็นไหมคะสวยจริงๆคุณสุตัดมาเรียบร้อยนะคะตัดเรียบร้อยนะคะตัดใส่เรียบร้อยนะคะก็เข้ากับงาน ขิดสีแดงนะคะนางก็ดูสวยเมื่อเช้านี้คุณสุก็ใส่ สบายสีแดงนะคะ <laughs> สบายสีแดงนะคะตอนนี้ แดดออกแล้ว11 โมงแล้วนะคะเมื่อเช้านี้หนาวมากนะ14 องศานะคะลมเท่าเดี๋ยวนี้แหละค่ะนะคะลมวิอากาศก็โอเคเพราะคุณสุยังใส่ถุงเท้าอยู่เลยตอนนี้นะคะอากาศหนาวนะคะโอเคเรามาเลยค่ะนะคะ150 บาททุกผืนนะคะเชียงใหม่ขิดหมดแล้วหมดเลยจะหมดแล้วค่ะเหลืออยู่นิดหน่อยนะคะสีชมพูบานเย็นนะคะนะ สีที่อยู่ในหุ่นฝั่งนี้นะคะ ชมพูบานเย็นชมพูบานเย็นสุก็ว่าสวยเป็นนางรำได้นะคะใส่รำได้สวยนะคะนะ150 บาทนะคะนะตัดเป็นเซตได้นะคะเป็นงานผ้าฝ้ายนะคะนะคุณสุขายแค่150 บาทนะคะที่อื่นขาย199นะคะ199สุขาย150 บาทต่ำกว่านี้ไม่ได้ขาดทุนค่าส่งเลยนะคะนะ เป็นเนื้อผ้าฝ้ายหมดเลยนะคะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายแล้วก็ขีดลายขึ้นมาเชิงนางสวยนะคะแล้วใส่กับเสื้อสีไหนก็ได้อะไรก็ได้เพราะว่านางมีหัวสีดำนะคะและนางมีสีพื้นนะคะมีสีพื้นนะรับรองนะคะใส่เข้าไปนางจะเด่นนะคะนางจะเด่นนะสวยเลยนะคะนะเพราะว่าเชิงนางสวยนะคะ150 บาททุกสีทุกสีนะคะทุกสีวันนี้นะคะนะ เหลืออยู่ไม่กี่ผืนแล้วค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะไม่มีแล้วนะคะไม่มีเข้ามาแล้วนะคะ ฟ้าน้ำเงินค่ะนะคะ ออกฟ้าอมม่วงๆนะคะนะคะฟ้าอมม่วงๆสีน้ำเงินค่ะนะคะสีน้ำเงินเนาะ น้ำเงินแต่มีม่วงนะคะนะ นะคะ สวยทุกสีนะคุณสุว่านะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะไม่มีผลิตขึ้นมาแล้วนะ สีกะปิค่ะนะคะ สีนี้น่าแตะต้องค่ะนะคะสีกะปิค่ะ นะคะเชียงใหม่ขิดนะคะเชียงใหม่ขิดนะคะ เก็บเจอได้เลยนะคะ เป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะคะขิดลายขึ้นมานะคะ ใส่เข้าไปสวยเลยเป็นสาวเชียงใหม่เชียงใหม่เชียงคานเลยนะคะนะสีนางพญาค่ะเหลืองไผ่ค่ะนะคะ สีเหลืองไผ่นะ ตัดกระโปรงได้นะตัดกางเกงได้นะคะนะตัดกางเกงได้ตัดกระเบนได้นะคะนะสวยค่ะดีไซน์นางสวยมากเลยนะคะ สีนี้สวยค่ะนะคะ250 150 บาทค่ะนะคะ สีฟ้าน้ำทะเลค่ะ ก็เหลือไม่กี่ผืนแล้วสีเมื่อกี้เหลือไม่กี่ผืนแล้วสีไผ่เหลือ3ผืน ฟ้าน้ำทะเลค่ะนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะจบเลยนะคะ โรงงานก็ไม่มีแล้วค่ะนะคะ โอเค150 บาทค่ะ สีคุณสุดใส่ค่ะสีแดงค่ะ ตัดออกมาสวยเลยนะคุณสุดใส่หุ่นเห็นไหมคะ สวยไหมคะสวยนะแดง เสื้อ280นะคะผ้าถุง150นะคะชุดนี้ยังไม่ถึง <laughs> ยังไม่ถึงพันเลย นะคะนะ เอาไปตัดได้เลยนะคะ แต่ยังไม่ถึง500ถึง500นะคะ ผ้าถุง150นะคะถ้าตัดแบบกระดุม3 เม็ดนะเจ๋นะเพราะว่ามันเป็นดูวัยรุ่นอยู่นะคะกระดุม3 เม็ดป้ายกระดุม3 เม็ดหรือไม่ก็ขอสวมนะคะ350รวมอัดผ้ากาวแล้วนะคะนะ สีม่วงดอกอัญชันค่ะนะคะ ม่วงอมน้ำเงินค่ะนะคะ สวยทุกสีเลยค่ะงานนี้นะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะ จบเลยนะคะงานนี้นะคะ ไม่เหลือแล้วนะคะ หมดค่ะนะคะ จบ <laughs> จบแล้วไม่รู้ว่าลืมสีอะไรไหมไม่ลืมเนาะ สีม่วงสี ครบแล้วค่ะ จบ เขียวหัวเป็ดมีไหมคะ หมดแล้วมั้งเขียวหัวเป็ดนะ เขียวหัวเป็ดหมดละ เดี๋ยวสุดู อ๋อเหลืองไผ่ก็เหลือผืนสองผืน เหลืองไผ่เหลือสองผืนเขียวหัวเป็ดหมด <laughs> เหลืองไผ่ใกล้หมดแล้วค่ะเหลือสองผืนสีแดงก็เนี่ยค่ะสวยเลยค่ะนะวันนี้คุณสุก็ใส่ชุดนี้แหละค่ะนะคะ <laughs> ใส่ชุดนี้วันนี้คุณสุไม่ใส่เสื้อถักนะคะนะวันนี้ใส่เสื้อนะคะ เป็นผู้ไทยนะคะผู้ไทยกาฬสินธุ์เวลาเสื้อขิดผู้ไทยนะคะงานขิดผู้ไทยกาฬสินธุ์นะคะส่วนมากถ้ามากาฬสินธุ์ส่วนมากคนก็จะใส่เสื้อขิดกันนะคะนะเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยคนผู้ไทยกาฬสินธุ์นะคะโอเค คุณสุ กำลังถักสับปะรดสองสับปะรดมาไม่มีอะไรค่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่นวลจันทร์เดี๋ยวส่งให้พอดีสุรื้อคอเมื่อวานเลยไม่ได้ส่งนะคะ มาใส่ดูแล้วมันไม่ใช่ก็เลยคนไหนต้องการเล่มหรือตำราถักโคเคก็หรือไลน์นะคะทักน้องอ้นน้องอันน้องเอมานะคะ180 บาทนะคะ180 บาทนะคะวันนี้ว่าด้วยวันอาทิตย์นะคะว่าวันนี้วันที่9วันดีนะคะ <laughs> คุณสุก็ได้ทำบุญในวันอาทิตย์ด้วยนะคะใส่บาตรพระ5รูปนะคะนะตอนนี้เราก็มาอิงธรรมะกันนะคะมาอิงธรรมะกันเดียวกันเนาะ วันนี้เพื่อนๆเขาแซวคุณสุเขา แซวคุณสุเขาบอกว่า <laughs> วันนี้พระก็ไปแล้วยังเหลือผู้ปฏิบัติธรรมที่จะเทศต่อได้ แซวคุณสุเรื่อยนะคะนะคุณสุไม่ว่าอะไรหรอกค่ะนะคะแม่กาวคุณสุก็คือเป็นผู้ที่ชอบพูดธรรมะชอบเสพธรรมะก็ละไหลไปนะคะไหลไปนะคะคนไหนชอบแบบคุณสุก็ฟังคุณสุได้คนไหนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็ไหลก็เลียนปื๊ดเลียนปื๊ดหนีไป <laughs> ไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าต่างคนต่างชอบนะคะต่างคนต่างชอบคนไหนชอบก็ว่าดีจังเลยอะไรสาธุโมทนาคนไหนไม่ชอบก็เลียนปื๊ดเลียนปื๊ดไปเลย <laughs> ไม่ว่ากันนะคะ ตอนนี้คุณสุไปฟัง พระท่านเทศคุณสุว่า หลวงปู่ขาวหลวงปู่ขาว คุณสุฟังนะคะเป็นเทปเก่า เป็นคำเทศของท่านก็คืออัดเป็นโอหลวงปู่ขาวก็ฟังคง เป็นพระอรหันต์ไปแล้วก็คงไม่เวียนว่ายตายเกิดเป็นเราแล้วล่ะ ท่านบอกว่า อะไรที่เนรคุณ ใครคนไหนที่เป็นคนที่เนรคุณมากที่สุดเขาบอกว่าคนไหนที่เป็นคนเนรคุณมากที่สุด เนรคุณไม่รู้จักบุญคุณคนนะคะไม่รู้จักบุญคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่า เราทำแทบตายก็เนรคุณเรานะคะนะ เราอย่าไปเสียใจกับคนอื่นเลยเขาบอกว่า อย่าไปเสียใจกับคนอื่นที่เขาไม่ดีกับเราหรือว่าเขาไม่รู้จักบุญคุณเราเลยนะคะขนาดอะไรคะ กายนะคะกายเรานะคะ กายเรายังเนรคุณเราก็ว่านะท่านว่านะเพราะอะไรคะ หิวก็อุตส่าห์หาอาหารที่เลิศที่ดีบำรุงทุกวันนะคะผิวพรรณก็โอ้โหนะทาครีมดึงหน้าดึงหลังให้นะคะ <laughs> ชุดสวยๆก็หามาใส่ให้นะคะอยากมีคู่ก็หาคู่ให้นะคะ อยากมีแฟนอยากมีคู่ก็หาให้นะคะ นะคะอาหารอะไรว่าดีว่าเลิศก็ซื้อมากินบำรุงเข้าไปทุกวันเลยนะคะบำรุงทุกวันดูทุกวันตื่นขึ้นมาหนอก็ดูแลปะแป้งให้นะคะทาแป้งให้ร้อนก็อาบน้ำให้ใช่ไหมคะดูแลก็ยังเนรคุณเราเนาะก็ยังไม่ภักดีกับเราเพราะอะไร ตายจากเราเสื่อมไปทุกวัน <laughs> ก็ยังแปรสภาพเป็นธาตุทั้งสี่นะคะเราก็คิดอย่างนี้ก็มันก็ใช่นะสุก็พิจารณาว่ามันใช่นะขนาดเราดูแลทุกวันทุกวันตื่นนอนขึ้นมาก็หาข้าวให้กินนะไหนที่ว่าชอบก็หาให้นะคะอยากได้แฟนกี่คนก็หาให้ บางคนแต่งงานทั้ง 4-5 ครั้งแล้วนะกายนี่รักษายากจังเลยนะคะสุดท้ายก็ยังจากเราอีกนะคะคือตายอีกเหมือนเดิมนะคะ เสื่อมไปทุกวันทุกวันเหมือนเดิมเนาะ ว่าคนที่อกตัญญูที่สุดก็คือกายเรานี่แหละนะคะ ดูแลไงก็ยังสลายไปก็ยังตายไปก็ยังแปรสภาพเป็นธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟอยู่ดีใช่ไหมคะ เขาบอกว่า ทำดีผิดที่ผิดทางเขาบอกว่า ไปทำกับสิ่งที่เสื่อมสลายใช่ไหมคะ ทำไมไม่ทำกับใจเขาบอกว่า ใจเป็นสิ่งที่ภักดีนะคะคือ สุมาลานี่ประกอบด้วยกายกับใจรูปกับนามนะคะ แล้วทำไมไม่ดูแลใจบ้างล่ะคะ ใจนี่ภักดีถ้าเราฝึกเขาบำรุงเขาดูแลเขานะคะใจก็จะสงบดูสิ ภักดีแท้นะคะ นะเราทำผิดที่ผิดทางหรือเปล่าคะเอาใจผิดที่แบบ แต่เราก็ต้องดูแลกายเพื่อให้ใจที่ดีอาศัยเนาะ แต่เราเขาบอกว่าถ้าฝึกจิตนะคะพอจิตสงบนะคะจิตมีสมาธิจิตมีญาณสุขก็เกิดขึ้นนะคะแต่นี่เราไปหาสุขแต่ทางกายใช่ไหมคะหาสุขแต่ทางกายวิ่งหาตลอนตลอนแต่ทางกายลืมนึกถึงใจเริ่มนึกถึงจิตตัวเองนะคะไม่รักษาจิตไม่ภาวนาไม่นั่งสมาธินะคะนะไม่วิปัสสนาเลยนะคะที่จริงอ่ะถ้าจิตสงบจิตสบายนะคะจิตเข้าญาณได้ก็สุขเหมือนกันไม่ใช่สุขแต่ทางกายเนาะ แต่ตอนนี้อย่างว่าเนาะไอตัวอวิชชาตัวไม่รู้นี่มันปิดบังจริงๆนะคะมนุษย์เนี่ย คุณสุก็เข้าใจพอฟังแล้วเก็ตเลย คุณสุฟังอะไรถ้าเก็ตคุณสุก็จะจำมาแล้วคุณสุก็จะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะ นอกจากประวัติตัวเองและนอกจาก การที่ศึกษาด้วยตัวเองหรือการที่เราปฏิบัติมาเรารู้เรื่องอะไรเราก็เล่าแต่คุณสุก็ชอบฟังครูบาอาจารย์นะคะฟังเสร็จแล้วคุณสุก็จำมาฟังเมื่อคืนก็เลยจำมาเล่าให้ฟังว่าน่าจะจริงนะ <laughs> น่าจะจริงนะ เราบำรุงรักษาดูแล กายแค่ไหนก็เสื่อมสลายจากเราที่ใจเราไม่ค่อยจะดูแลเขาเลยเนาะ พอ ที่จริงอ่ะสุขอื่นใดไม่มีนอกจากจิตสงบนะคะคุณสุก็ท่องหรือว่า ระลึกคำนี้มานานมากแต่อายุ30กว่าปีนะคะรู้สึกเก็ตคำนี้มากเลยนะคะฝึกจิตให้สงบรอจิตที่สงบไปหาตังค์รู้สึกเก็ตมากเลยคำนี้พอนะตอน38เรื่องนี้ค่ะโอ้โหอ่านเจอนะหรือว่าฟังครูบาอาจารย์เทศพอได้ยินคำนี้สุเอามาจดไว้ไดอารี่เลยนะคะโอ้โหมันใช่เลยนะคำนี้ฝึกจิตให้ดีพัฒนาจิตให้ดียิ่งพอไม่ได้ยินมาเห็นคำเจ้าอาวาส พระสังฆราช พระสังฆราชนะคะวรสังวรอะไรเงี้ยท่านเทศโอ้โหยิ่งเหมือนกับที่เราเขียนไว้ที่ไดอารี่ว่าฝึกจิตให้สงบแล้วจิตสงบมหาจังตังมหาเงิน พระสังฆราชท่านบอกว่าพัฒนาอื่นใดไม่มี นะคะ นอกจากพัฒนาจิตให้ดีแล้ว ถ้าพัฒนาจิตไม่ดีนะเราไม่สามารถที่จะเจริญด้านใดได้เลยนะคะ อันนี้ท่านอย่างรู้ ดูเวลาเลยเก็ตมากเลยใช่ใช่ใช่ถ้าเราพัฒนาจิตไม่ได้ถ้าเราพัฒนา จิต เรา ถ้าเราพัฒนาจิตไม่ประเสริฐแล้ว เราก็ไม่สามารถทำสิ่งที่ประเสริฐได้นะคะนะ แล้วก็ไม่สามารถทำสิ่งอื่นที่ให้สำเร็จได้ ถ้าจิตเรายังไม่ได้รับการพัฒนานะคะโอเค อันนี้พูดเรื่องลึกนะ พูดเรื่องธรรมะลึก นะคะก็ประมาณนี้เพราะว่าอะไร มันเมื่อวานนี้สุต้องขอบคุณนะคะที่อุดหนุน กระเป๋ากระฉุดนะคะแต่เหลือเชื่อนะคะ เหลือเชื่อว่าใบนี้ยังเหลือ เนี่ย500 บาทดูสิสีสวยสวยลายสวยสวยดูสิ สวยสวยนะคะนะ สวยมากเลยดูสินะคะมีทั้งสายพายมีทั้งสายตะเหลือนะรู้สึกงงมาก สวยมากๆเลยนะคะใบนี้นะคะสีออกโอ้โหนะ นะคะสวยจริงๆค่ะสวยจริงๆนะคะนะ เก๋ใช่ไหมสวยใช่ไหมคะ500 บาทค่ะนะคะ แล้วก็ใบนี้ยังเหลือนะคะ เหลือหนึ่งใบเที่ยวก่อนก็เหลือใบนี้นะคะ เหลือใบนี้นะคะ เหลือใบนี้ค่ะ ถ้าใครรับนะคะคุณสุลดให้400นะคะใบนี้400 บาทจาก450นะคะเหลือ400 บาทนะคะ แล้วก็เหลือขนมจีบนะคะขนมจีบอย่างละใบนะคะนะ อย่างละใบ250 บาทนะคะโอเค อันนี้สุขายผ้าถุงเชียงใหม่ขิดนะคะคนไหนจะรับสีแดงแล้วก็ตัดนะคะตัดละรวมอัฐกาวนะคะถ้าตัดแบบสุกเขาเรียกสำเร็จนะคะเขาเรียกสำเร็จนะคะสำเร็จนะคะ ของคุณสุ นะคะนะ400 บาทนะคะถ้า ตัดแบบกระดุม3 เม็ดเก๋ๆนะคะหรือมีโบมีอะไรเนี่ยก็350 บาทนะรวมอัฐกาวแล้วก็ตัดตะขอสวมก็แบบปฏิบัติธรรมนะคะนะแบบผู้เฒ่าบ้านเราก็คือตะขอสวมข้างในคอสวมข้างนอกแต่เขาไม่โป๊ไงก็อย่างนี้นะคะก็350แล้วถ้ามีกระเป๋าก็เพิ่ม50 บาทนะคะนะถ้าใครจะตัด ก็ลองดูแต่ถ้าเราอยากตัดแบบ สำเร็จขาดข้างในโดยไม่ต่อผ้าถ้าสะโพกเราใหญ่นะคะถ้าแต่สำเร็จขาดก็เท่ากัน400 บาทนะ นะคะ400 บาทเหมือนกันนะคะ <laughs> เพราะว่าสุก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะช่างก็คิดมาแล้วก็คิดไปนะคะนะแต่ถ้าคนไหนสนใจจะงานตัดก็ตัดด้วยเลยแต่ถ้ามีช่างประจำเราอยู่ใกล้ก็ควรตัดที่ครับก็ถ้าไงก็ให้คุณสุอัดผ้ากาวก็ได้100ก็เป็น250เองนะคะแล้วก็ไปตัดนะคะถ้าคนไหนเป็นช่างแล้วก็ดีไปนะคะ <laughs> ก็ดีไปเพราะว่าอะไร ประหยัดเงินไปนะคะนะแต่ถ้าถามสมัยแต่ก่อนโอ้คุณสุตัดนะ ค่าตัดเฉยๆ500-600 <laughs> สมัยเดี๋ยวนี้800นะคะอยู่กรุงเทพค่าตัดแต่ตอนนี้เขาก็ซื้อสำเร็จใส่กันแล้วซื้อที่เขาตัดธรรมดาใส่อะไรเงี้ยใส่ฉาบฉวยว่างั้นนะแต่คุณสุใส่ฉาบฉวยไม่เป็นไงคุณสุต้องใส่แบบ เปี้ยๆเลยคือตัดเป็นทรงของตัวเองใส่เลยอะไร ใส่ชิวๆได้เลยคุณสุจะเป็นคนอย่างนั้นนะคะเพราะว่าคุณสุคิดว่าสุชอบผ้าถุงคุณสุก็เลย ตัดไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณในความที่ตัวเองชอบแล้วมาเป็นอาชีพให้สุเองนะคะนะคนไหนจะเมื่อกี้พี่บัวผันก็มาซื้อไหมนะคะ10 ม้วนนะคะ550 บาท <laughs> มาอุดหนุนกันเองนะคะเดี๋ยววันนี้ถนอมจะเอาเสื้อคุณรุจิรัตน์มาส่งนะคะนะคุณรุจิรัตน์มาส่งเดี๋ยวถ้าไงคุณสุดดูแล้วก็จะเจ็บคอเจ็บอะไรให้นะคะคุณรุจิรัตน์ ต้องขอโทษที่ช้าหน่อย <laughs> เพราะว่าผิดคาดพลาดพลังเพราะว่าพี่บัวผันเพิ่งถักตัวแรกแต่ตอนนี้คล่องแล้วค่ะเพราะตัวแรกก็เลยแบบคำหน้าคำหลังไม่ผิดนะกะไม่ถูกว่างั้นนะคะ ตอนนี้นะคนไหนจะใส่ขิดเสื้อนะคะ สั่งได้เลยนะคะนะค่าขิด300นะคะ ค่าเสื้อ250 บาทนะคะถ้าไหนคะคนไหนจะสั่งก็สั่งน้องเอสั่งน้องอ้นน้องอันได้เลยนะคะถ้างั้นคุณสุก็ฝากธรรมะไว้ธรรมะรักษานะคะ สวัสดีค่ะ